โอ้ยเกิดแล้วครับ
นะฮะอันนี้คือรากเขาเกิดแล้วนะครับ นะฮะ ติด
น้องโมขอลองดึงอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับปุ๋ยเร่งรากนะครับเพราะว่า
ปุ๋ยแรงๆมันหาย
อ่าครับพอดีปุ๋ยเร่งรากมันหายนะครับเดี๋ยวเรามาทำนะแนะนำวิธีการทำปุ๋ยเร่งรากกันใหม่อีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับ
ครับ ไปเลยครับ
ครับส่วนผสมนะฮะที่จะมาทำปุ๋ยในการเร่งรากนะครับก็จะมี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ นมเปรี้ยวยาคูนะฮะตัวนี้จะมีจุลินทรีย์นะครับประมาณ แปดพัน ล้านตัวนะฮะ
กะปิด้วยครับ
อ่าครับแล้วก็มีกะปิครับผม ก็มีกะปินะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีในการผสมแล้วก็ทำกันเลยครับ
ครับไปกันเลย
อ่าเดี๋ยวน้องละโมทำเลยลูก
อย่างแรกต้องใส่อันนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวพ่อแกะให้
ครับ ซ่ามากเลย
อ่าใส่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงไปก่อนครับ
ให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ
นะ
แล้วก็นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวแกะได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อแกะให้
โมได้แค่จิ้มหลอด
อ่าใส่ลงไป
แล้วตรงนี้ว่าไม่แก่หรอครับ
ยาคูเทลงไปเลยลูก อ่า
มันเหมือนกาแฟเลยครับทุกคน <laughs> มันเหมือนนม
ใส่ไปอีกขวดครับ
อืม นะครับ ทุกคน ก็นมเปรี้ยวเขาเรียกนมเปรี้ยว
ยาคูลูก
นี่ ครับ อันนี้นมโมกินบ่อยมาก
แล้วก็ผงชูรสนะครับ
รสทีเลยครับโม
แล้วก็กะปิลูก
เอาทีเลยครับเหม็นเหม็นมากครับ
แล้วก็กะปิใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นสูตรในการเร่งรากนะครับ
ครับผม
เพื่อให้รากเขาแข็งแรงนะฮะแล้วก็ ออกรากได้เร็วนะครับ แล้วก็บำรุงต้นไม้ใช้รดน้ำต้นไม้ได้นะครับทุกคน ก็ใช้รดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับทุกคน
ครับเสร็จแล้วครับทุกคนนะฮะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยสูตรเร่งรากนะครับแล้วก็บำรุงต้นไม้นะฮะก็เดี๋ยวลองไปทำดูนะครับ
ครับ ครับผม
ครับทุกคนอันนี้เป็นตัวที่เรา ไลฟ์สดในการชำต้นราชินีหินอ่อนนะครับไลฟ์สดไปเมื่อวันที่เก้านะครับนี่ก็ ประมาณสัก สิบกว่าวันแล้วนะฮะน่าจะสิบวันนะฮะเรามาดูว่ารากเขาเกิดหรือยังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ เออ โอ้ยเกิดแล้วครับ
นะฮะอันนี้คือรากเขาเกิดแล้วนะครับ นะฮะ ติด
น้องโมขอลองดึงอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
โอ้เสียว
ดึงอันนี้
ได้ครับได้ครับ
เบาๆสิลูกดึงเบาๆ
ติดแล้วนะครับ มันมันทำไมมันเป็นสีขาวครับพ่อ
ก็รากใหม่เข้ามาไงลูกครับ
อ๋อ
คือรากเขาเดินดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่กระถางกันนะฮะ ครับทุกคนอันนี้เป็น ราชินีหินอ่อนที่เราชำไว้นะครับก็ติดรากเรียบร้อยนะครับก็ประมาณสิบกว่าวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่กระถางกันนะครับ
นโม ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับปุ๋ยนะฮะสูตรเร่งรากง่ายไหมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ